พบพ้อกับพรานเสก มาดักหนู หลังสุดท้ายแล้วนี่ เพิ่นว่า ขอใส่ว่าซั่น ทางจนเหลื่อม หนทาง น่าจะมีโตหลงเหลืออยู่นะ เพราะว่าเขามาห้อย เขาวางเข้าแน่ ใส่กับแน่ แต่กับเขาบ่ลั่นจากหลังดอก เบิ่งดู ได้ละติ ปล่อยเบิ่งดู ถอยขึ้นอีกดู เออ นี่ต่ำอยู่นะน่ะ พรานเสกเฮ็ดหลังสุดท้าย ไป มื้ออื่นมาลุ้นกัน ว่ามันสิหมานบ่ หนูแท้ มาโห่กันอยู่แต่แถวนี้ เข้าไปนี่ บักหลาย ใส่ไปเบิดแล้วแถวนี้ ย่างไปพู้น กายเฮาทางหนู ไปใส่อยู่บักไกลสองสามหลัง ไปมาใส่นี่ สุดท้ายละ ไป มื้ออื่นมาลุ้นกัน สิมีโตบ่